สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับพี่อิ๋วนะคะ YouTube MYCUP Channel และเพจแชร์สูตรเครื่องดื่มสร้างอาชีพค่ะ วันนี้ก็มีเมนูเครื่องดื่มมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ ก็คือเมนูน้ำผึ้งมะนาวเย็นค่ะ ชุ่มคอสดชื่นนะคะกับเมนูนี้อร่อยบวกกับได้วิตามินซีด้วย ไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ พี่อิ๋วใช้น้ำร้อนนะคะ น้ำมะนาว และน้ำผึ้งค่ะ มาเริ่มที่น้ำร้อนนะคะ ใช้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ ตามด้วยน้ำมะนาว สามสิบมิลลิลิตร นะคะ ก็เทลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ใช้น้ำผึ้งค่ะ สี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ สำหรับความเปรี้ยวและความหวานเพื่อนๆสามารถปรับได้ตามชอบเลยนะคะ และพี่อิ๋วใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ ปลายช้อนชา หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ นี่แหละค่ะน้ำผึ้งมะนาวนะคะ ขั้นตอนง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาใส่น้ำแข็งกันนะคะ สูตรนี้แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ ใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วนะคะ แล้วก็พี่อิ๋วก็ตกแต่งด้วยมะนาวหั่นแว่นด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็เทน้ำผึ้งมะนาวที่เราผสมไว้ลงแก้วไปเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ตกแต่งด้วยมะนาวหั่นแว่นนะคะ สำหรับการตกแต่งก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะ จะใส่ในแก้วใส่บนบนแก้วก็ได้นะคะ พี่อิ๋วก็มาแนะนำเป็นแนวทางค่ะ แต่บอกเลยว่าเมนูนี้นะคะ ขั้นตอนง่ายๆ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดี อร่อยแล้วก็ชุ่มคอมากๆด้วยนะคะ ดื่มแล้วสดชื่นมากๆเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนูน้ำผึ้งมะนาวเย็นนะคะ พี่อิ๋วก็มาแบ่งปันเป็นแนวทางนะคะ เผื่อเพื่อนๆจะนำไปต่อยอดในการสร้างอาชีพก็ได้ หรือทำทานที่บ้านก็ได้นะคะ เพราะว่าเมนูนี้ก็ทั้งอร่อยแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนั่นเองค่ะ ท้ายคลิปนี้พี่อิ๋วก็คำนวณต้นทุนมาไว้ให้เหมือนเดิมนะคะ เพื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่จะนำไปต่อยอดในการสร้างอาชีพนั่นเองค่ะ ราคาขายนะคะก็ขายได้ตั้งแต่ ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า อันนี้ก็แล้วแต่ต้นทุนแฝงและทำเลของแต่ละร้านเลยค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปและสูตรเครื่องดื่มใหม่ๆจาก YouTube MYCUP Channel และเพจแชร์สูตรเครื่องดื่มสร้างอาชีพ แล้วพบกับพี่อิ๋วแชร์สูตรในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ